อกไก่มีประโยชน์มากมายกว่าที่คิดนะคะ อยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าอกไก่มีประโยชน์อะไรบ้าง สวัสดีค่ะ พี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลา วันนี้นะคะ พี่ปลาจะมาแนะนำในเรื่องของอกไก่ค่ะ อกไก่ที่หลายคนในสายสุขภาพนี่จะต้องรู้ และประโยชน์ของเขาล่ะคะ และการทานอกไก่อย่างปลอดภัยทำยังไง พี่ปลามีคำตอบอยู่แล้วนะคะ เชิญชมคำตอบในคลิปนี้ได้เลยนะคะ อกไก่ สรรพคุณและประโยชน์ดีๆนะคะ ที่พี่ปลาบอกเลยว่าสายสุขภาพต้องไม่พลาดเลยค่ะ เวลาใครพูดถึงเรื่องลดน้ำหนัก เรื่องการออกกำลังกาย รวมไปถึงการเพิ่มกล้ามเนื้อ ทำไมเราต้องได้ยินคำว่าอกไก่หรือ chicken breast อยู่ในเมนูอาหารเสมอๆ ไม่ว่าจะอาหารคลีนหรืออาหารธรรมดา พอมีอกไก่ผสมอยู่ มันแลดูสุขภาพทันทีเลยค่ะ เอ๊ะ แล้วอกไก่มันมีดียังไงล่ะคะ พี่ปลามีคำตอบให้นะคะ มาดูกันก่อนเลยค่ะ ทำไมต้องอกไก่ แน่ ขึ้นต้นด้วยประโยชน์ที่สำคัญเลยใช่ไหมคะ เนื้อไก่เป็นเนื้อสัตว์ที่ให้พลังงานสูงชนิดหนึ่ง อุดมไปด้วยโปรตีนค่ะ ที่สำคัญย่อยง่าย และก็เน้นเลยนะคะ มีสัดส่วนไขมันต่ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เนื้อส่วนอกไก่นั่นแหละค่ะ แทบจะไม่มีไขมันปนอยู่เลย เราเคยสังเกตไหมคะว่า เนื้ออกไก่จะมีลักษณะแห้งๆ กระด้างกระด้าง รสชาติก็ไม่นุ่มลิ้น ไม่อร่อยเหมือนเนื้อส่วนอื่นๆ แต่นิยมนำมาทำปรุงอาหารสำหรับผู้ที่เขาจะดูแลสุขภาพนะคะ ประเภทอาหารคลีน อาหารสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อ หลายคนเชื่อว่า เนื้ออกไก่เป็นเนื้อสัตว์ที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพร่างกายได้เป็นอย่างดี เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังออกกำลังกาย ควบคุมน้ำหนัก รวมไปถึงผู้ที่ต้องการเพิ่มขนาดกล้ามเนื้อด้วยนะคะ มาทำความเข้าใจกันเลยค่ะ ประโยชน์ดีๆจากอกไก่ที่เราไม่ควรพลาดเนี่ยมีอะไรบ้าง ตามพี่ปลามาเลยนะคะ 1. โปรตีนสูงแต่พลังงานต่ำ อกไก่นะคะ ที่ไม่มีหนังปน 100 กรัม ให้โปรตีนสูงถึง 22.5 กรัมนะคะ ให้พลังงาน 120 แคลอรี่ โปรตีนเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยซ่อมแซมอวัยวะส่วนที่สึกหรอในร่างกาย เสริมสร้างกล้ามเนื้อ ช่วยในการเจริญเติบโต ปริมาณโปรตีนที่ร่างกายต้องการต่อวัน ในผู้ที่มีสุขภาพร่างกายปกตินั้นนะคะ ก็ราวๆ 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมค่ะ แต่ผู้ที่ออกกำลังกายหรือต้องการเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อ ร่างกายก็จะต้องการโปรตีนมากขึ้น ตามลักษณะกิจกรรมที่เขาทำนะคะ 2. เพิ่มสมรรถภาพกล้ามเนื้อ โปรตีน ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่ฉีกขาดเสียหาย นอกจากนี้นะคะ อกไก่ยังมีสารแอนคาโนซีน และสารแอนซูรีน ซึ่งเขาบอกมีปริมาณสูงด้วยนะคะ และจากผลงานวิจัยบางชิ้นเขาบอกว่าสารเหล่านี้อาจช่วยลดความเหนื่อยล้าของกล้ามเนื้อ โดยจะไปลดปริมาณกรดแลคติกที่สะสมในกล้ามเนื้อค่ะ ช่วยรักษาสมดุลค่า pH และยับยั้งการหลั่งสารไฮโดรเจนไอออนในกล้ามเนื้อ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ช่วยให้กล้ามเนื้อมีความอืดมากขึ้น เราก็จะออกกำลังกายได้นานขึ้น และมากขึ้นด้วย เห็นไหมคะ ทำไมเขาถึงบอกอกไก่ healthy มากๆ 3. ช่วยควบคุมน้ำหนัก อกไก่เหมาะสำหรับปรุงอาหารกับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะ ไม่ว่าผู้ที่จะต้องการลดน้ำหนักหรือเพิ่มน้ำหนักก็ตาม ตัวอย่างเช่น การลดความอ้วน ถึงแม้จะต้องลดน้ำหนัก แต่ว่าร่างกายของเราเขาก็ยังต้องการสารอาหารที่ดี มีประโยชน์ ต้องทานในปริมาณที่เหมาะสม เนื้ออกไก่จึงค่อนข้างเหมาะสม เพราะอะไรเหรอคะ ก็ไม่มีไขมันนะคะ เราทานแล้วก็อิ่ม ได้โปรตีนครบถ้วน ส่วนคนที่ต้องการเพิ่มน้ำหนักนะคะ ก็ต้องทานโปรตีนให้มากกว่าปริมาณที่คนปกติต้องการเล็กน้อย จะช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อ ทำให้น้ำหนักตัวเขาเพิ่มได้ด้วยค่ะ 4. มีสารแอนทราโนซีนและสารแอนเซรีนสูง อย่างที่พี่ปลาบอกตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ เขาก็จะช่วยลดความเหนื่อยล้าของกล้ามเนื้อ โดยกลไกที่สำคัญก็คือ ไปลดปริมาณกรดแลคติกที่สะสมกับกล้ามเนื้อ ช่วยรักษาสมดุลค่า pH แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็ยับยั้งการหลั่งสารไฮโดรเจนไอออนในกล้ามเนื้อ 5. มีฟอสฟอรัสสูงค่ะ ช่วยบำรุง กระดูกและฟันให้แข็งแรง 6. มีโพแทสเซียม ช่วยเสริมสร้างการทำงานของหัวใจและกล้ามเนื้อ สารโพแทสเซียมนี่มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ในการทำงานของหัวใจ 7. มีเซเลเนียม ช่วยลดการอักเสบของเซลล์ ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็ง 8. มีวิตามิน B3 ช่วยเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตมาเป็นพลังงาน ทำให้ร่างกายนำไปใช้ได้มากขึ้น 9. มีลิวซีน ช่วยเพิ่มสมรรถภาพของกล้ามเนื้อ ช่วยให้ออกกำลังกายได้นาน และลดการสลายตัวของกล้ามเนื้อค่ะ บริโภคอกไก่อย่างไรให้ปลอดภัย แม้มีงานวิจัยที่เผยมาแล้วนะคะว่า อกไก่อาจไม่ทำให้เกิดพิษหรือเป็นอันตรายใดๆต่อสุขภาพ หากบริโภคในรูปแบบของอาหาร แต่ในปัจจุบันนะคะ ก็ยังไม่มีงานอะไรที่ค้นคว้ายืนยันว่า สามารถระบุปริมาณที่เหมาะสม ชัดเจนในการบริโภคอกไก่ได้ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ เขาก็บอกว่าเนื้อไก่สดๆเนี่ยก็อาจจะมีการปนเปื้อน เชื้อโรคต่างๆมาได้ ดังนั้นผู้บริโภคจึงควรเลือกและรับประทานอกไก่อย่างระมัดระวังในปริมาณที่เหมาะสมด้วย พี่ปราณเน้นย้ำนะคะว่าอาจจะมีนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ผู้บริโภคจะเลี่ยงจากการเจ็บป่วยได้เราก็ต้องมาศึกษาค่ะ ซึ่งเราก็มีวิธีการที่จะเลือกซื้อในร้านที่เขาปลอดภัย และเมื่อเรารับประทานแล้วก็ไม่มีปัญหาต่อสุขภาพ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะว่าสารเคมีต่างๆที่อาจจะปนเปื้อนมานะคะ มีอะไรบ้าง 1. สารบอแรก สารบอแรกเป็นสารก่อมะเร็งนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเขานำมาใช้เพราะจะทำให้ลักษณะของอาหารมันยืดหยุ่น กรอบและอร่อย อันนี้เหมือนกันนะคะ อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ เพราะฉะนั้นเราเลือกร้านดีๆค่ะ ที่เขาทำได้สะอาด 2. ฟอร์มาลีน ฟอร์มาลีนนะคะ ก็บอกเลยว่าอาจจะมีการนำมาใช้บ้าง เพราะว่าอะไรคะ ก็จะคงความสดของเนื้อไก่ ซึ่งสารเหล่านี้ก็อาจจะพบได้ในบางอย่างในบางที่นะคะ ของเนื้อไก่สด 3. แบคทีเรีย แบคทีเรียนะคะ อาจจะเป็นสารปนเปื้อน พวกที่อยู่ในเนื้อไก่นะคะ เช่นเชื้อซาโมเนลลา เชื้ออีโคไล 4. เชื้อไวรัส ก็ไวรัสอย่างที่เคยมีการระบาดของไข้หวัดนกอะค่ะ อีกอย่างนึงที่พี่ปลาอยากจะย้ำมากๆเลยนะคะ การที่จะมีสารต่างๆหรือไม่สำคัญมากๆคือการเลือกซื้อค่ะ ถ้าเราเลือกซื้ออย่างถูกวิธี และเราเลือกร้านนะคะ ที่เขาสามารถที่จะแสดงให้เห็นว่ามีการดูแลหรือการจำหน่ายผลิตออกมาที่สะอาดสะอาด พี่ปลาก็เลยนะคะ รวบรวมคำแนะนำดีๆ ในการที่เราจะเลือกซื้ออกไก่ หรือผลิตภัณฑ์จากไก่นะคะ ที่มั่นใจนะมาในการปรุงอาหารมีอะไรบ้าง 1. เลือกซื้อเนื้อไก่ที่สดใหม่ สังเกตได้จากสีนะคะ ต้องเป็นสีชมพูธรรมชาติ ไม่มีรอยคล้ำหรือมีจุดเลือด ไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะ เวลาจะซื้อเราก็ต้องมาดมนะคะ ไม่เลือกเนื้อไก่ที่มีกลิ่นเหม็น เนื้อต้องมีความสดเสมอกัน หากเรากดแล้วบางจุดนิ่มเละ บางจุดแข็ง อย่าซื้อมาทานเด็ดขาดเลยนะคะ นี่คือการเลือกซื้อเนื้อไก่ที่เรียกว่าดีและถูกต้องค่ะ 2. เลือกซื้อจากร้านที่เก็บรักษาไก่ในช่องแช่เย็น และเมื่อซื้อมาแล้วก็ต้องแช่เย็นทันทีนะคะ เพื่อป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย เห็นไหมคะ เวลาที่เราจะเลือกซื้อวัตถุดิบมาปรุงอาหาร โดยเฉพาะเนื้อไก่ ก็ต้องเลือกซื้อจากร้านที่เขามีการเก็บรักษาอย่างถูกต้อง พี่ปลาย้ำแล้วนะคะ ต้องเก็บรักษาไก่ในช่องแช่เย็น 3. เลือกซื้อจากร้านที่สะอาดแล้วก็มีมาตรฐาน 4. เก็บเนื้อไก่ที่ซื้อมาใส่ตู้เย็นทันทีค่ะ โดยเก็บไว้ในช่องธรรมดาที่อุณหภูมิต่ำกว่า 4.4 องศาเซลเซียส สำหรับใช้ในการประกอบอาหารภายใน 1-2 วัน แต่ถ้าเก็บไว้ในช่องแข็งนะคะ ก็คือเราเก็บไว้ทำอาหารมากกว่า 2 วันนะคะ แต่ดีที่สุด ถ้าบ้านเราไม่ได้อยู่ไกลมากนะคะ อย่าซื้อมาเก็บเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าอาหารที่แช่ไว้นานๆ เราก็ไม่รู้ว่าจะมีเชื้อปนเปื้อนขึ้นหรือไม่ 5. ปรุงอกไก่ให้สุกดีเสมอกัน เพราะการปรุงสุกจะช่วยฆ่าเชื้อต่างๆ โดยอาจปรุงอกไก่จนสุกในระดับที่แตกต่างกันตามวิธีการทำอาหารนะคะ เช่น อบอกไก่อาจใช้ความร้อนประมาณ 177 องศาเซลเซียส เป็นเวลานาน 20-30 นาที ต้มหรือตุ๋นอกไก่นาน 25-30 นาที หรือปิ้งย่างอกไก่นาน 6-8 นาทีต่อด้านเป็นต้นนะคะ เห็นไหมคะ อกไก่มีประโยชน์มากมายเลย และที่สำคัญก็คือ การที่เราจะเลือกวัตถุดิบมาปรุงอาหาร เราก็ต้องเลือกให้ถูกต้อง เลือกจากร้านที่มีมาตรฐาน เพื่อป้องกันสารปนเปื้อนต่างๆ และวิธีการเก็บการปรุงที่ถูกต้อง เพื่อให้เราเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ จากวัตถุดิบที่เราเตรียมมา และที่สำคัญมากๆก็คือ เราจะเตรียมตัวกันค่ะ เพื่อที่จะเป็นผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพกัน มาเป็นครอบครัวสุขภาพกับพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ปลาก็ต้องกล่าวว่า ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพดี อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลา เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่ปลาจะลงทุกวันเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับท่านอื่นๆ เตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี สุขภาพดีพี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบายจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบาย